การที่ จะ บำเพ็ญความดี หรือ บำเพ็ญกุศล ให้ตนและครอบครัวสังคมประเทศชาตินั้น อาตมาภาพ ในฐานะ ประธาน สถานีเผยแผ่ พุทธศาสนาแห่งโลก ในส่วนของภาคกลาง เราปลูกฝังกันอยู่ ห้าดี ในห้าดีเนี่ย ให้ ท่านทั้งหลาย ได้เข้าใจว่า ในห้าดีนั้น เมื่อ เรา ทุกคนทุกท่าน เป็นลูก ที่ดี เป็น ลูกศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็น เพื่อน ที่ดีของเพื่อน เป็น พลเมืองที่ดี ของ หมู่บ้านประเทศชาติ และ เป็น พุทธสาวก ของพระพุทธศาสนาที่ดี ดังนั้นทั้งห้าดีเนี่ย ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่มีโอกาสมาพบกัน ในไลฟ์สดคราวนี้เนี่ย มันมีส่วนที่ จะทำให้เรา ได้ระลึกนึกถึง คุณงามความดีที่จะทำให้กลายเป็นกุศล ที่จะเกิดขึ้น ได้ ก็ด้วยอาศัยความเป็นมงคล นั้นความเป็นมงคล เกิดขึ้นได้ก็ให้มีครบ ทั้งห้าดีดังกล่าวเนี่ย ก็จะกลายเป็นมงคลที่น่าชื่นชม ไปกลายเป็นมงคลที่น่าอนุโมทนา ดังนั้นแต่ละวันเราจะชวนกันมา ตรวจสอบตรวจตราดูว่าห้าดีของเรานี่ ถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว วันพระมละบาป เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลนั่นก็แสดงได้ดีแล้วใช่ไหมได้ ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้ เราท่านทั้งหลาย ว่าจะให้สิ่งใดกับใครเนี่ย เราเองมันต้องมีตรงนั้นก่อนก่อนที่จะสว่างให้กับคนอื่นได้ ตัวเองนั้นต้องสว่างก่อน เห็นแสงมาแล้ว เห็นแสงแห่งความสว่างไสว มาก่อน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ เราจะต้องมา เพียรเพ่งตัวเองให้ ได้ซึ่ง ห้าดีให้ครบ เมื่อห้าดีได้ครบนั่นแหละ จะเรียกว่ามีความดีแล้วจะแบ่งให้คนอื่นดีได้ ก็สมควร เห็นควรดีอยู่ เมื่อ เรา มีแสงสว่าง มีประทีปที่จุดแล้วอยู่ที่กำมือของเรา พร้อมแล้วควรแล้ว ที่เรา จะแบ่งสรรปันแสงสว่าง ให้กับคนอื่นเสียได้ ย่อม เห็นเป็นการสมควรอย่างยิ่ง นั่นจึงหายสงสัยไปเลยว่าการ ที่เราจะแบ่งแสงสว่างให้กับผู้ใดใครคนอื่นเขานั้น ต้องบอกกับตัวเองให้ได้ก่อนว่า เรามีพร้อม เรามีพร้อมเรามีพอ ใช่ไหม เมื่อเราให้คำตอบเขาได้ว่า เราให้เขาเนี่ยเพราะเรามีพอที่จะให้ ไม่เป็นทุกข์ มีแต่สุขมากมายหลายสถาน ให้เถิดท่านให้หมดจิต สุขสำราญ ให้ จน <coughs> สิ้นสงสัยได้ความดีก็เพราะเราให้ตรงนี้นี่เอง ให้ทั้งเวลาประเทศชาติให้ทั้งส่วนรวม ดังนั้น การให้
มีแสงสว่างชาติให้ทั้งส่วนรวม
ดังนั้นการให้ของเราเนี่ย มันจึงไม่แปลกเลย ไม่แปลกเลย ท่านทั้งหลาย ที่เรา ชาวไทยของเราจะมีชื่อก้องไกล จะมีความดีก้องฟ้า ก็เพราะว่า วัฒนธรรมไทยเนี่ย โดยเฉพาะพระพุทธศาสนา เราอบรมบ่มเพาะกันตลอดมาว่าการให้การรู้จักแบ่งปัน กลายเป็นวิธีเดียวที่ ทำให้คนนั้น มีสติ มีสติมีความระงับยับยั้งชั่งใจได้ ก็คือการพอ ไม่มีเครื่องมืออื่นเลยที่จะมาวัดว่า ความพอของคนเราเนี่ยมันแค่ไหน แม้กระทั่งว่า ความหนักที่สุดในโลกเนี่ย และ ความเบาของที่สุดในโลกเนี่ย มันไม่มี ตาชั่ง ไม่มีตาชั่ง เวลา อยากรู้ว่าเช้าสายบ่ายเย็น ให้ดูเวลา แต่ความมืดความสว่าง มันต้องอาศัยแสงนะ ความมืดสว่างยังต้องอาศัยแสง เป็นแรงเครื่องบอก กระสอบข้าวสารน้ำหนักตัวเรายังต้องอาศัยตาชั่ง ชั่งได้ว่ากี่กิโล นั่นคือน้ำหนัก แต่ว่า เครื่องมือหนึ่งที่หาตาชั่งชั่งไม่ได้นั้นคือคำว่า สังขารเป็นภาระอันหนัก โยมหาตาชั่งมาชั่งให้หน่อย สังขาราภาโรสังขารนี้เป็นภาระหนักหนอ แล้วก็ เมื่อหาตาชั่งชั่งไม่ได้ว่าสังขารเนี่ยมันหนักเท่าไหร่ บอกขึ้นตาชั่งไปได้เลย สังขารร่างกายเนี่ย มันหนัก บางคนก็ไปชั่งได้ กิโลนั่นแหละบางคนก็ตอนนี้ห้าสิบห้าบางคนห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบบางคนร้อยโล อย่างนั้นได้ใช่ไหม ก็ได้ในสายตามนุษย์ที่แบบหยาบๆนับหนักเท่าไหร่ ก็ไปตาชั่งได้แต่ถามว่า เนี่ยที่ขึ้นไปชั่งน่ะมันเป็นดินน้ำลมไฟ แต่ที่อยากรู้ว่ามันหนักเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่ตาชั่งอันนี้ มันต้องตาชั่งไหนแล้วถึงจะรู้ว่าหนักแค่ไหนสร้างค่าราพาโร ตาชั่งที่จะชั่งสังขารต่างหาก ที่เป็นนามนามเนี่ย ร่างกายเนื้อหนังมังสาเราเนี่ยมันเป็นรูปนาม รูปธรรมรูปชั่วตัวดำก็เป็นรูปธรรมรูปหล่อ พอจนก็เยอะแยะ แต่สิ่งที่สำคัญท่านทั้งหลายเมื่อเรารู้ว่า จิตมัน ไปยึดมั่น กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดสิ่งนั้นเรียกว่าหนักแล้วเป็นภาระทั้งนั้นเลย ดังนั้น ที่บอกว่าหาตาชั่งชั่งไม่ได้นั่นคือชั่งภาระสังขาร แล้วก็ชั่งน้ำหนักของคำว่าปล่อยวาง มันก็ไม่มีตาชั่งมาวัดอีก เรื่องวัดไม่ได้ หนักแค่ไหน ชั่งไม่ได้ ท่านทั้งหลาย ดังนั้น สิ่งที่ชวนท่าน ในวันนี้เนี่ย ในฐานะที่เป็นวันพระ ธรรมสวนะ เป็นวันพระ แรก ที่ จะต้องไปลง อุโบสถที่ วัดหัวนา เวลาเช้า หลังจากทำบุญนี้แล้วล่ะประมาณสักสองโมงล้อหมุน ในนั้นจะไปถวายน้ำปานะพระคุณเจ้า ที่มาทบทวนตรวจตราดูศีลดูธรรมของ พระคุณเจ้าอันเป็นกิจของสงฆ์เป็นสังฆกรรมของพระ ในนั้นจะมีจตุปัจจัยถวายค่าน้ำมันพระที่เดินทางมาแต่ละวัดแต่ละอารามต่างๆ จำนวน แปดเก้า วัดด้วยกัน ที่มาประชุมกัน โดยมีวัดหัวนา พระครูกัลยาณธรรมโชติ เจ้าคณะตำบลเจ้าอาวาส เป็นต้นเป็นประธานเราก็มีหน้าที่ไปร่วมบุญกับท่าน นะฮะ ดังนั้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการเรียนรู้ว่าสังขาร เขาก็ทำหน้าที่ของเขา เนาะ และเราท่านทั้งหลายล่ะ ญาติโยม เราปลดเปลื้อง เรื่องสังขารไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญนะ เป็นส่วนที่สำคัญทีเดียว ดังนั้นถ้าให้ดีแล้วก็ เรียนและเจริญพรว่า อย่างน้อย ภาวนา เพื่อ ให้ได้พระอานิสงส์ แห่งคุณงามความดีแล้ว เราท่านทั้งหลาย ก็อย่าลืม น้อมถวายเป็นพระราชกุศล ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมสานุวงศ์ เนื่องในวันอภิรักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ นี่เองจึงเป็นส่วนที่สำคัญผลักดันให้เราทั้งหลาย ได้มีความดีก่อน ที่จะแผ่ให้ไปได้มีความดีก่อนที่จะแผ่ให้ใครได้มีความดีก่อนที่จะแบ่งปันให้ใคร ดังนั้นแล้วมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ประสบผลสำเร็จ โดยที่ ลงมือสร้างด้วยตัวเราเอง ให้ด้วยตัวเราเองแบ่งปันด้วยตัวเราเอง อันนี้เนี่ยสำคัญ ถ้าหากว่าเราไม่มีแล้วไม่สามารถแบ่งผู้ใดใครเลย ต้องอยู่พออยู่พอกินพอใช้ ต้องพออยู่พอกินพอใช้ พอได้สร้างบารมีพอได้สร้างคุณงามความดี ดังนั้น ภาวนา จึงกลายเป็นด่านแรกที่เราจะต้อง กระทำในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนเป็นหัวใจของพุทธศาสนาด้วย เนี่ย ดังนั้นขอเรียนเชิญ ทุกคนทุกท่านนะ อยากให้ได้รู้ ว่าบุญ ของการ จะลงไว้ ให้เราได้ร่วมกัน อันนี้เป็นบุญ ปฏิโมกข์เนาะ ในพรรษา ก็มีบุญปาฏิโมกข์นี่แหละ นี่ก็เป็นหัวใจ ท่านทั้งหลาย เมื่อเรารู้ว่านี่เป็นหัวใจ ของการที่จะเสริมสร้าง เป็นแนวทางเดียว ที่จะทำให้ เราเป็นผู้ที่มีครบ ทั้งห้าดีเลย ทั้งคิดดีทั้งพูดดีทั้งทำดีทั้งเป็นเพื่อนบ้านที่ดีและเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี นี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้น เมื่อเราเจอสิ่งที่สำคัญเนี่ย เราต้องร่วมมือกัน ให้มันสำเร็จ ว่าบุญปาฏิโมกข์ เดือนหนึ่ง มีอยู่สองครั้ง สามเดือนมีอยู่หกครั้ง หกครั้งก็หมายถึงครั้งละ หนึ่งพัน บาทก็ หกพัน บาท นั่นคือบุญปาฏิโมกข์ในพรรษานะ ขอเจ้าภาพหกท่าน ท่านละ หนึ่งพัน บาทเพียงพอที่จะตักถ่อก่อกุศล บันดาลดลให้ท่านทั้งหลาย ได้เห็นผลทันตาได้มีภูมิวาสนาทันที เร็วด่วน เนี่ยก็ควรที่จะกระทำไว้ แต่ว่าทำดีที่สุดนั่นก็คือไม่ต้องเสียอะไรเลย นั่นคือภาวนา นั่นคือภาวนา หายใจเข้าลึก หายใจออกลึก หายใจเข้ายาวหายใจออกยาว หายใจเข้าเบาหายใจออกเบาหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นหายใจเข้าพอดี หายใจออกก็ให้พอดี เนาะ เมื่อความพอดีเกิดขึ้นเนี่ย เราท่านทั้งหลาย ลองนึกดูว่า เมื่อเราพอดี กับการมีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เจริญรุ่งเรืองมาได้ก็ด้วยสติเราเองนะ สติเราเองนี่แหละ ดังนั้นจึงอยากจะชวนท่านทั้งหลาย เรียกลุกปลุก ให้เข้าใจไปตรงกันว่า อย่างน้อย การเจริญภาวนา จะอ้างว่าไม่มีเวลาตรงที่เรามีลมหายใจ เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่สำคัญนั้นคือลมหายใจคือลมอาสาสะปัสสาสะอานาปานะ นี่เป็นตัวสำคัญ ท่านทั้งหลาย ดังนั้น ถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่มันเป็นคุณต่อเราและมันเป็นบุญต่อเราเป็นกุศลแก่เราเนี่ย ขอท่านทั้งหลาย จงรีบทำเถอะแล้วก็เพื่อที่จะโน้ม ให้ตัวให้ตนให้คนนั้น ได้รู้คุณค่า ของบุญญาบารมีที่เราจะทำกัน อย่างน้อย ที่อยากจะหยิบยกสาธก มาให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็น นั่นคือธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รู้ได้เห็นในแนวทางของการถวาย เป็นพระราชกุศลเราต้องทำบุญกุศลซะก่อน ต้องทำบุญกุศลซะก่อน นะ เพื่อที่จะให้เกิดบุญเกิดกุศลนะ ดังนั้นตอนนี้ขณะนี้เราท่านทั้งหลายได้ร่วมด้วยช่วยกัน ตื่นดึกลุกเช้าทำวัดสวดมนต์แล้วเราก็มาสร้างกุศลด้วยการเจริญภาวนา ซึ่ง หนึ่งในจำนวนหลายส่วนที่จะทำให้เราได้มีสติปัญญานั้น ก็คือ การสดับตรับฟังธรรมสุตตมยปัญญานั่นเอง ตัวสุตตมยปัญญานี้เองที่ทำให้เราได้เกิดปัญญา เมื่ออยากมีปัญญาก็ต้องฟัง ฟังในที่นี้นั่นหมายถึงว่าดูเถิด ว่าการที่เราจะดูทำคำสอนของพระศาสดาได้นั้น จะเป็นต้องค้นคว้า เปรียบเทียบดู ที่พระองค์ทรง กล่าวถึง ในอังคุตตรนิกายก็ดี ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าในอังคุตตรนิกายเนี่ย พระบรมศาสดาพระองค์ทรงตรัสอย่างไร เราท่านทั้งหลาย ก็ต้องไปศึกษาพร้อมๆกันว่าที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนั้น แสดงว่า ยังมีส่วน ที่จะทำให้เรา ได้รู้และเข้าใจ ในส่วนของพระไตรปิฎก ที่พระบรมศาสดาพระองค์ทรงตรัสมาให้เราได้ค้นพบ ในแง่ในเรื่องราวต่างๆเนาะ เพื่อที่จะให้เกิดบุญเกิดกุศล และที่สำคัญอย่างยิ่ง วันนี้ ก็จะไปทบทวนตรวจตราซึ่งพระธรรมวินัย ดังนั้น ส่วนหนึ่ง ในหัวใจย่อของพระธรรมวินัยที่เรียกว่าอาปามะจุปะ บัดนี้ต้องให้หัวใจ เพราะ พระธรรมและวินัยคือหัวใจของพระพุทธศาสนา และพระคุณเจ้า ทั้งหลายจะต้องไปลงอุโบสถปาฏิโมกข์ ก็ต้องพกหัวใจไปด้วยว่าอาปามะจุปะ คำว่าอาปามะจุปะนั่น หมายความถึงว่า อาที่ออกมาจากคำว่าอธิกรรมิกะ นี่ส่วนหนึ่ง นั่นหมายความถึงว่าสิ่งที่เป็นอาบัติหนักไม่สามารถแก้ไขได้ อันนี้หนัก นั่นคืออา ปาก็คือปาจิตตีว่าด้วยเรื่องสิกขาบทที่เป็น ละหุ กาบัติ อาบัติเบา ตั้งแต่นิสยคีปาจิตตีไปจนถึงเสกิยะ รวมตลอดถึงภิกษุณีวิภังค์ทั้งหมด นี่ก็เรียกว่าอาปา มะ มะนี่แปลว่ามหาวัค มหาวัคนี่แปลว่าปาฏิโมกข์ ตอนต้น สิบขันธกะหรือสิบตอนนั่นเอง นะ อาปามะ ตามาจุ จุก็คือจุลวรรค จุลวรรคเนี่ยหมายถึงว่าด้วยสิกขาบทที่มานอกในพระปาติโมกข์ ตอนปลาย มีทั้งหมดสิบสองขันธกะด้วยกัน และประการสุดท้ายที่เป็นคาถาหัวใจอาปามจุปะนั่น ปะสุดท้ายก็คือปริวาร ปริวาระ แปลว่า บรรจุคำถามคำตอบความรู้ในแง่ของพระธรรมวินัย บรรจุไว้ที่ปริวาระทั้งนั้นเลย ดังนั้น ท่านสาธุชนท่านผู้ชมทั้งหลายว่า กว่าจะเป็นบุญได้ต้องกลั่นกรองอย่างนี้แหละ ต้องเรียนรู้อย่างนี้แหละสุตตมยปัญญาจึงจะเกิด นึกใคร่ครวญตรึกตรอง ให้ถ้วนถี่ได้นี่แหละเรียกว่าจินตมยปัญญา และสุดท้ายก็คือนิสัมมังกรณังไสโย สุดท้ายก็คือ ภาวนามยปัญญาใคร่ครวญให้ถ้วนถี่เป็นขั้นเป็นตอน ให้รอบคอบเรียบร้อย ดังนั้นถ้าเรา ได้หัวใจแล้ว ที่พระ มาเทศตอนเช้าจะอ้างได้ว่า พระได้หวยให้หัวใจของพระธรรมวินัยแล้ว นะฮะ อันนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทั้งหลายได้หัวใจวันนี้นะ สี่ห้าคำ อา ปา มะ จุ ปะ ทั้งห้าประการห้าข้อห้าอย่างนี้เป็นหัวใจของพระวินัยปิฎก ที่หยิบยกมาให้ท่านทั้งหลาย ได้จดได้จำ ตามสมควร ดังนั้นวันนี้ ในวันสำคัญ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยเนื่องในวันธรรมสวนะเป็นวันชาวพุทธโลกด้วยประจำวันพระแรมสิบห้าค่ำอย่างนี้ เราได้ร่วมจิตร่วมใจมีหัวใจกับทุกคนทุกดวงแล้ว ทั้งหมดหนึ่งดวงมีอยู่ห้าห้อง ห้องหนึ่งเรียกว่าอาทิ อาธิกรรมิกะ ห้องที่สองเรียกว่าปาจิตตีห้องที่สามเรียกว่ามหาวรรคห้องที่สี่เรียกว่าจุลวรรคและห้องที่ห้าเรียกว่าปริวาร ทั้งห้าห้องนี้ สามารถที่จะให้ท่านทั้งหลาย ได้ท่อง ไว้เป็นหัวใจ ผู้ใดใครเป็นหัวใจมีหัวใจได้หัวใจท่องหัวใจขึ้น อาปามาจุปะ อาปามาจุปะอย่างนี้ ก็ประเสริฐแล้ว ก็ขอให้เราได้ระลึกนึกถึงว่าอาปามาจุปะนี่แหละ เป็นพระธรรมวินัยที่ควร จะนำท่องติดตัวทุกครั้งทุกคราวไป เพื่อความเป็นสิริมงคลนะ ดังนั้นขอความเป็นมงคลเหล่านี้ที่เราได้เจอเจอกันในเช้านี้ ขอความปรารถนาดีทั้งหลาย อยู่เย็นเป็นสุขจงบังเกิดขึ้นกับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ทำวัดเช้ามาเลย ยาวมาเลย แล้วก็เดี๋ยวจะติดตามไปที่ลงปฏิโมกข์ด้วยดังนั้นวันนี้มาให้ข้อคิดมาให้หัวใจ แล้วก็จะได้ไปปฏิบัติงานภารกิจอย่างอื่นต่ออีก ก็ขอ สมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร